สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาที่ช่องของทายอีกแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามแล้วก็ดูช่องของทายกันอยู่นะคะ วันนี้ช่องของทายเนี่ยก็จะมารีวิวของสินค้าที่ทายอยากจะแนะนำทุกคนให้ซื้อติดบ้านติดห้องติด ไว้กินกับข้าวมาม่าแล้วก็ข้าวเหนียว เฮ้ยมันดีอยู่นะเว้ยจะบอก นี่วันนี้ทายก็จะมาเปิดกล่อง หมูแผ่นอาม่านั่นเอง เปิดเลยเนื่องจากเราไม่มีคัตเตอร์นะคะ
ก็เปิด เปิดค่ะ โอ๊ยเปิดยากทำยังไงแน่นหนาไง นี่จะบอกทุกคนไม่มีคัตเตอร์ใช้กุญแจได้ คือมันก็มีประโยชน์ไงใช่ไหม เป็นไงช่องของเราอะ เรียวสุดละนี่เห็นไหมใช้เนี่ย
ทายก็จะมาให้ดูแพ็คข้างในเนี่ยตอนส่งทางที่บ้านเนี่ยแพ็คมายังไงนะ นี่จ้าดูดู อ่า นี่ก็คือเปิดไปให้ดูแล้วเนาะก็จะเป็น หมูแผ่นอย่างนี้ อันนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบกรัมนี่ อันนี้ขนาดหน้าไทยใหญ่นะเออใหญ่เท่าหน้าไทยเลยเด้อ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะนี่วันนี้ไทยก็จะมา เปิดให้ดู เราเป็นซิปล็อกนะคะ สามารถเก็บได้อย่างยาวนาน อันนี้สามารถเก็บในตู้เย็นได้แบบเดือนหนึ่งเลยนะ แล้วก็สามารถเอามาเวฟ เวฟได้แบบ ไฟอุ่นๆน้อยๆแบบสิบวิอะไรอย่างนี้ นี่เราก็ซีลมาให้อย่างดี เห็นเปล่า นี่ อันนี้นะคะ ทายเนี่ย เวลาเก็บเนี่ยทายอ่ะ พอดีว่ามันเป็นซองอย่างนี้ใช่ปะบางทีทายก็อาจจะแบบ ไม่ได้เก็บในซองอย่างนี้ ทุกคนสามารถเก็บในคนสามารถเก็บในกล่องถนอมอาหารอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เปิดใส่กล่องมานะ นี่เป็นแบบนี้ อืม จะได้แบบแช่ในตู้เย็นอะไรได้นี้เราก็จะมากินข้าว กินเล่น เราจะลองชิม ชิมให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมูแผ่นมันอร่อยขนาดไหนอะ <laughs> พูดเป็นภาษาคนไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ อืม ดีมาก คือไม่ได้อวยนะเว้ย คือมันดีจริงๆ คือถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้ลองเนี่ยทุกคนก็จะหาว่าทายโม้ ต้องไปลองกิน ลองซื้อนะคะ ลองกินลองซื้อ อาม่า หรือว่าใครอยู่ที่ลำลายเนี่ย สามารถไปซื้อได้ ได้ที่สถานีกาแฟนะคะ ตรงสถานีรถไฟ เออตรงเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ สถานีรถไฟย่อย เออ อยู่ตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามก็จะมองเยื้องๆมาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีร้านกาแฟสดอยู่เดินเข้าไปหน่อย จริงๆ ข้างในเนี่ยก็มันจะมี มันก็จะมีกาแฟสดเนาะ มีกาแฟสด มีขนมหวาน มี ตุ้งติ้งตุ้งติ้งเยอะแยะไปหมด มีข้าวขาหมูด้วย ถ้าทุกคนอยากไปลองกินไปลองกินได้เลย อร่อยมากเด้อ ใครผ่านไปนะคะ ไปทางเทพสถิตไปเพชรบูรณ์ไปแวะไปค่ะลำนารายณ์นะคะ ของดีลำนารายณ์อร่อยมาก รับรอง รับรองร้านเนี้ยคือดี เชื่อเหอะ อ่ะ กลับมา กลับมาที่หมูแผ่นของเราต่อนะคะ <laughs> นี่ค่ะ กินกับข้าวนะคะ กินกับข้าว กินกับทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด เหมือนน้ำพริกบอกเลย อืม เชื่อปะ ซื้อจ้าติดติดต่อนะคะ ช่องทางการซื้อได้ที่ นี่ค่ะ เห็นนะเป่า นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้อีกทีว่าสั่งทางไหนนะคะ ไว้ที่ข้างล่างนี้เลยจ้า หรือว่าทุกคนจะดูที่ใต้คอมเมนต์ อย่าลืมนะคะทุกคน ทายมีอะไรจะบอก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องทายด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย